เย็นแล้วก็ นี่แมวน้อย สวัสดีทุกคน อันนี้เราก็มาเก็บผัก ผักชายากันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้ม แล้วก็ เนี่ยผักนี้ไล่เรานะ พรุ่งนี้เราก็จะต้มใส่บาตรตอนเช้ากัน ต้มไปเปื่อยหน่อยพ่อลง ให้พระท่าน เคี้ยวง่ายๆ แล้วก็เราก็จะไปผัด ผัดใส่หมู พรุ่งนี้ใส่บาตรกันเนาะ อืม น่าทานนะเนี่ย ผักเขียวๆ เอาไหมลูกร้องไหม ผักเขียวๆ แชมมาได้แล้วช่วยเก็บผักหน่อย ต้นงามนะคะเนี่ย ปลูกไว้เราก็เก็บ เก็บกินได้ตลอดเนาะ เราจะเก็บกินได้ตลอด เพราะว่า มันนี่ ปลอดสารพิษแล้วไม่ยาอร่อยกว่าผักคะน้าอีกนะ อืม อร่อยกว่าผักคะน้าอีก อันนี้ไม่มียาเลยปลูกเองเนี่ย ยอดงามนะเนี่ย ครับ เสียง เสียงนกร้อง <laughs> บรรยากาศดีเย็นๆ เราเก็บกันให้ ยอดเขียวชอุ่ม นี่คือ บรรยากาศบ้านทุ่ง ยามเย็นเราก็เตรียมของแล้ว ใส่บาตรช่วงเช้ากัน เช้าใส่บาตรเสาร์อาทิตย์เนาะ เพราะวันธรรมดายุ่งเหลือเกินอยู่คนเดียว วันหยุดยังมีลูกช่วยบ้างวันวันธรรมดาอยู่คนเดียวแมวหมา ปลาคน ลูกค้า เปิดร้านหมดเวลาค่ะ ทำไมอะลูก อันนี้เราก็จะเด็ด เด็ดเนี้ย เดี๋ยวเราก็ไปปอกอันที่ไหนต้มก็ต้มนี่ยอดมันจะอ่อนแตกใหม่ ทำไมล่ะลูกแม่อยู่นี่ ร้องเรียกแล้วก็ติดเหลือเกิน เสียงนกร้องไหม เสียงนกหรือเสียงอะไร แล้วก็เก็บ ต้มแล้วหวานนะทำราดหน้าก็ได้เนี่ย บอกนั่นอ่อนๆ ทำราดหน้าได้ผัดซีอิ๊วได้ได้หมดทุกอย่าง บางคนเขาก็เรียกต้นผงชูรส แต่นี่เรียกคะน้าเม็กซิโก หรืออีกอย่างก็เรียกผักชายาเนาะมีหลายอย่าง เรียกกันได้หลายแบบ อันนี้ก็งามเรามีต้นฝรั่งด้วยมีสารพัด แล้วก็เก็บกัน ใช้เยอะพอเช้าใส่บาตรเลยนะ อยู่กับบ้านเนาะสบายๆไปแบบนึง แบบว่าอะไรอะ ผักก็ไม่ต้องซื้อ เมื่อวานต้มแล้วจิ้มปลาร้านะอร่อยมากๆเลยนะดู ต้มแล้วจิ้มปลาร้าโอ้โหต้มเปื่อยๆนะคะ สุดยอดค่ะเราก็จะเลือกไว้ ผัก ปอกก็ที่ปอก เพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเนาะ ลูกก็อยู่ด้วยอยู่กันครบหมดครอบครัว แหมปิดตลอดไอ้ควย โอ้ย <laughs> ไอ้ควยมา อันนี้ก็ ก็เก็บกันโหได้เยอะนะเนี่ย ตัวอะไรว่า อันนี้เราก็ น้องแมวก็วิ่งเล่น ข้างๆก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ นี่เราก็พอละ ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาเก็บใหม่ แต่ปลูกก็เยอะนะรอบไร่เลยค่ะ พอแตกมาแล้วก็เก็บอีก เนี่ยบรรยากาศดีนะ ที่กลางคืนเมื่อคืนไปให้ดู ก็จะ ดู มืดหน่อยอันนี้ตอนยามเย็น นี่ก็ห้าหกโมง ยอดกฐินแล้วก็มีเนาะ ตรงนี้ก็เป็นไร่ด้วย อันนี้จะเป็นไร่กระชายนะ อันนี้ต้นมอนเบอรี่เราก็มี นี่บรรยากาศนะผักก็ไม่ต้องซื้อต้องหานะคะมีด้วยด้วย อะไรล่ะ กฐิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย เราก็มีนี่ด้วยนะ อ้าวน้องขาวก็มาด้วยเนี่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 ยแล้วก็มีนี่ด้วย ไป มีทุกอย่าง ปูก็มีมีผักหลายอย่างอือหือไปเข้าบ้านลูกไป เร็ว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 เก็บผักก็ออกมาด้วยนะคะน่ารักจะตายอ่ะเดินได้ลูก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบายเราก็จะเลือกไว้ ผัก ปอกก็ที่ปอก เพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเนาะ ลูกก็อยู่ด้วยอยู่กันครบหมดครอบครัว แม่ โอ้ย <laughs> ไม่คุยมา อันนี้ก็ ก็เก็บกันโหได้เยอะนะเนี่ย ตัวอะไรว่า อันนี้เราก็ น้องแมวก็วิ่งเล่น ข้างๆก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ นี่เราก็พอละ ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาเก็บใหม่ แต่ปลูกก็เยอะนะรอบไร่เลยค่ะ พอแตกมาแล้วก็เก็บอีก เนี่ยบรรยากาศดีนะ ที่กลางคืนเมื่อคืนไปให้ดู ก็จะ ดู มืดหน่อยอันนี้ตอนยามเย็น นี่ก็ห้าหกโมง ยอดกฐินแล้วก็มีเนาะ ตรงนี้ก็เป็นไร่ด้วย อันนี้จะเป็นไร่กระชายนะ อันนี้ต้นมอนเบอรี่เราก็มี นี่บรรยากาศนะผักก็ไม่ต้องซื้อต้องหานะคะ มีด้วยด้วย อะไรล่ะ กระถิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย